สวัสดีค่ะ เช็คเครื่อง iphone 8 Plus ซ่อมอาการเปิดไม่ติดนะคะ ทีนี้เช็คทัชสกรีนหน้าจอ ต่อไป มาดูความสว่างของหน้าจอกันนะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ แล้วก็หน้าจอใช้ทูโทนได้นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้า 1.4 นะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมขึ้น 2 ขีดนะคะ สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น 3 ขีดนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ตัวเครื่องสั่นนะคะ ตัวเครื่องสั่น ต่อไปสแกนลายนิ้วมือนะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า วิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง วิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังมีเสียงซ่านะคะ แต่ว่ายังใช้งานได้นะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้งานได้นะคะ ต่อไปเช็คบันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงมีเสียงซ่านะคะ ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ ลำโพงบนเสียงออกนะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรทำงานนะคะ ลำโพงล่าง
สังคมไม่มีนโยบายส่ง SMS หรือลิงก์หรือขอแอดไลน์ส่วนตัว โปรดระวังมิจฉาชีพหลอกลวงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ประกันตน ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานประกันสังคม
ลำโพงล่าง ได้ยินนะคะ ต่อไป เช็คสุขภาพแบตนะคะ สุขภาพแบตเต็ม 100% นะคะ